ไว้นี่อะไรอ่ะ มันคือกล่องอะไรอ๋อกล่องเช่า skin lucky block เลยเหรอ คนนี้อยากลองกวินนะ จัดมาเลยค่ะหนึ่งกล่อง กาลุบกาลุบอ่ะเนาะโอเด็ดก็น่าสนใจนะ แต่น้องกวินน่าสนใจกว่าค่ะ มาละค่ะ เอาใหม่อีดอกอันไม่ทันเมื่อกี้ take สองค่ะ นี่ดอกบัวคู่ ดอกบัวคู่มันซ้ำแล้ว ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก่อน เอาไงดีกับดอกบัวสองอัน ดอกบัวคู่มันซ้ำแล้วว่าคิดแป๊บ ชื่ออะไรดีวะว้ายมีนกอีแรงด้วยอ่ะ จบฉันคิดได้ละ ขอตั้งชื่อ skin นี้ว่า ดอกบัวสองอันค่ะ ชื่อแบบสวยสวยแบบ สวย สวยเหมือน skin เลยนะคะ ตอนนี้มีประเด็นอยู่ ฉันกดมากับซับเนาะ feel feel เพราะฉะนั้นคือซับเขามาเลี้ยงฉันค่ะ คือเขาไม่ไปไหนเลยจะอะไรก็ไม่ได้อะแกฉันเกรงใจ เอาจริงๆก็อยากให้เขาอยู่ด้วยนั่นแหละจบ แต่นี่ก็มันไงเออจุดนี้ก็บูลลี่ไปเลยนะคะ feel bad ดี mean girl มากบูลลี่อากัดช่ำขายยาสีฟันดอกบัวสองอันจับ เอาค่ะอย่าให้นางได้ฟาร์มขายของไปดอกขายของ ดอกบัวสองอันอะไรงี้ หล่อนออกปะโอเคดิกกี้ไปแล้ว กูหลักไงต่อ กูโดนรุม กูสู้ชีวิต แค่เล่นด้วยเฉยๆป้าทำไมต้องแขนคนนี้งงมากเลยค่ะ คือคุณพี่ยิ้มมั้งไหมคะ แล้วมาอีนี่อมตะนานโอ้ยควน้องดิก comeback แล้วจ้าแม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ไล่หนูไป ที่แม่ไล่ไปก็เพราะว่ารักนะคะ เรามาร่วมมือฆ่าอีนี่กันดีกว่าค่ะ ว้าวทำดีมากเลยลูก โอเคลูก เดี๋ยวเรามาร่วมมือกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่ช่วยนะลูก ลูกช่วยนะ ลูกลูกช่วยตัวเองไปก่อนนะ เลิกสนใจเขากุลาข้างหลังก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่สนใจนี่ก่อน ตายไปอีเหี้ยไว้ลูกข้าทำลูกกู มากางปีกเลยงงฤดูผสมพันธุ์หรือข้ามากางปีก ลูกฉันยังเด็กค่ะ ยังไม่พร้อมจันดานบังอาจมากนะจะมาพลากโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ็บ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 แม่ไปก่อนนะลูกนะบ๊ายบายนะลูกโอ้ยลูกลูกรอดลูกรอดเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอแป๊บ ไม่แป๊บค่ะโดนเลยอีนี่ไงจะมาพากผู้เยาว์ลูกชายเฮ้ยเอาก่อนไปไรอะไรเป็นไรมั่นไลครับ มาหาแม่เร็วเลยกับแม่ปลอดภัยแน่นอนวะปลอดภัยบ้านมึงสิเกือบตายได้หอยอีนี่เป็นบ้านนะโอ้โหโลกเพื่อนมันมาโลกจิบหายแล้วไงแม่ไปก่อนนะลูกนะแม่หนีก่อนนะลูกนะแม่แม่ไปแล้วนะลูกหนูโตแล้วหนูดูแลตัวเองได้นะลูกนะเฮ้ยเจ็บเจ็บพี่ดอกเอาสิกระโดดส่วนไม่โดดหนีด้วยนะเอาเรอนางจะดันให้ได้เลยก็มาสิฉันกับเธอสู้กันมาสิบสองปี เรื่องอะไรฉันต้องถอยเธอกางปีกฉันถอยก็ได้ มาสิ มาเลย ฉันไม่กลัวหล่อนหรอกโอเคเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะแล้วมันคือแบบคากุระมันปิงเดินมาแบบปิงปิงแต่กูโดดไม่โดนกูตาเหลไม่เป็นไรไม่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 ใครหรอกเนาะ
แก เอาไม่
เอ๊ะตายสิมึงตายสิกูจะตายแล้วนะเออแล้วกูตายตาม
อืม
รอบมาเลยลูกจะใจแม่สิลูกเดี๋ยวแม่ช่วยนะลูกนะเดี๋ยวแม่ช่วยนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ไว้ลูกกูตาย
แม่ก็จะตายแล้วลูกแม่จะตายแล้วลูกจุดคุยนี่มันสวยไหมลูกเออจำได้แล้วฉันลืมทำลายลืมวิจารณ์ skin ค่ะวิจารณ์เลยแล้วกันเนาะ skin นี้นี่มันสวยนะหมายถึงยกสวยไม่ค่ะเอฟเฟกต์สวยแต่ก็แบบว่า skin เก่าอ่ะเนาะก็ให้ feel แบบล่างต้นอยู่นิดนึงแต่ถ้า reskin เมื่อไหร่มันรสแน่ค่ะเพราะ concept skin มันฟึ่งละมากมาช่วยเลยลูกมีแต่คนอยากกินลูกกูพวกจันดานแล้วก็
มัน อี
ulti ใส่ใครนั่นลูกตายหาไปละแล้วมันโดดไปไหนวะน่ะกูเป็นอะไรอีดอกโอ้ยอยากได้หมาเด็กจังเลยหมาเด็กที่ว่าไปถึงหล่อนใครเด็กเตี้ยดอกบัวสองอันไปกินโดดดีดงเปล
เอา กิน
หนูอยากจบแล้วมากขออยากจบได้ไหมคะยายาอีที่น่ารำคาญมากเป็นแทงหรอมั่นหรอกูไม่สนค่ะกูใส่หมดเอาละสุดท้ายก็จบไม่ได้นะคะแล้วก็นี่นะคะเอาเป็นว่าตีป้อมค่ะแล้วก็นี่นี่อะไรคะก็ตายไปเลยสิคะแล้วนี่อะไรคะ มีอะไรหรือคะอ๋อไม่มีอันติหรอคะเลิศค่ะตอนนี้ก็ชนะไปนะคะ นั่นแหละค่ะกระจงดอกบัวคู่นกกระแตแต่แหวด แล้วตาที่สองกะจะเล่นต่อแบบเพลินๆอุ๊ย สวยอะฉากเปิดสวยอะชอบมากเลยอะเขาก็กะแบบก็กะแบบจะเล่นสบายๆเนาะแต่ตอนนี้มันมีอยู่ว่าเซเลน่าเล่นเก่งชิบหายกูละรำคาญอีดอก โอ้ยมันมาอีกแล้วอีควาแล้วมันแรงมากนะจันดานกูเคียนมากมันเดินเข้ามาละเดี๋ยวเราโดดใส่จัดแม่งโลมันหลายเรื่องแล้วอินเนี่ยมันหลายเรื่องแล้วตานี้เป็นตาที่เน่ามากเจ๋แต่ละเล่นแพ้ชาเอาล่ะเราอ้อมหลังกันมาดีกว่านะคะค่ะกูโดดไม่โดดกูซีก็มีน่ากลัวนะน่ากลัวนะเอาดีๆน่ากลัวนะนี่ไม่กลัวนะนี่เอาหมดโดดดีดงไปค่ะ สาสาจ๋านี่บ้านพี่ค่ะน้องมึงกลัวหน่อยก็ดีฟันนี่อีนี่ป้อมนะไม่ใช่เซเว่นนะคะเข้าออกจำอีดอกตายไปแล้วแบบตอนนี้แกฉันปิงอะไรไม่รู้จริงๆฉันจะโดดนานละแต่คือแบบเข้มหน่วงไรเอ่ยกูละงงขอแก้มัดแก้มือนิดนึงอีไหนทำอะไรไว้ก็จำไว้นะคะจำใส่สมองอ้าวไม่มีเพื่อนสีได้ด้วยนี่ส่วนได้ผ้าได้ดูดเลือดด้วย เดินมาโปะเชะเจ้าเก่านี่โดดเลยละกันใส่คลิปป่าตายจริงเขินอ๋อแล้วมั่นแม้จะโดดไม่โดดก็ นะคะดอกบัวคู่มันที่หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ก็จะแพ้แล้วแต่ก็ดีแล้วแพ้ไปเหอะอย่ายื้อเลยแพ้แล้วค่ะเย่ดีใจ กูไม่เอาอะไรแล้วจุดนี้กูเขียนกูเขียนพวกมึงทำให้กูเป็นแบบนี้อยู่กันดีๆไม่ชอบเอานี่ดีกว่า skin โปรด skin ลูกหลัก skin ที่หนึ่งในใจฉัน เริ่มมาใส่เลยกูเขียนพวกมึงทำให้กูเป็นแบบนี้เอาดิเอาดิสู้ไหมล่ะ
You're fucking You are fucking, you are fucking. You fucking fucking you bloody You bloody. You bloody bastard bitch. You fuck you fuck you bloody fuck you bloody.
อีล่างคือดรายป้อมฉ่ำแต่รอบนี้เรามาด้วยความแค้นเราไม่ปล่อยมันไปง่ายๆหรอกจริงๆแต่นี้วิ่งไม่ทันไงเอาไงดีอ้าวอะไรอ่ะมันมั่นนะเนี่ยเอาเอาดิมาดิ เอ๊ะวะไล่ได้ในเมื่ออยู่กันดีๆไม่ชอบฉันเจอค่ะคนนางดันทุลังอยู่นะคิดว่าปล่อยเม็ดได้คนเดียวหรอคะนี่ก็ปล่อยได้ค่ะรัวๆด้วยอย่ามั่นพี่ชูได้ไหมจ๊ะให้ตายเลยปะเอาแม่แม่เดี๋ยวฉันต่อเองถ้าวิ่งทันนะนะแต่กูสีมากูสีรักรักนาน่าเหรอเขาเฟี้ยวเงาะขนาดนั้นเลยเหรอแม่อยากจะปกป้องอยากจะอะไรแล้วล่างอ่ะมันนัวนะส่วนเราอ่ะแค้นนะมันบังอาจมาทำเพื่อนเราไงคือแบบไม่ยอมไงฮัลโหล bro บัตเตอร์มารายงานตัวค่ะสู้ไหมนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนีรู้จักสบายแค้นอีพวกจันดาทำชูกูหลอไปไหนมานี่วิ่งทำไม วิ่งมามามานี่ไม่มาใช่ไหมอือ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 อีนี่ก็วับนะวับมันเอาเลยดิคิดอยู่ว่าเอาดีไหมสรุปว่าเอาค่ะเข้ามาละพอกูเขียน เอาล่ะมาตีป้อมกันเนาะอุ้ยนาน่าเจ็บอย่าสิคะว้ายเพื่อนนางมา นี่แคร์ไหมเล่า แคร์ไหมดูดูดูนี่แคร์ไหมไม่ตอบกูแค้นแล้วพอมันแบบนั้นไปก็เออมันได้ข่าวว่า carry ฝั่งเขาเกิดนี่ได้เดี๋ยวโชว์ของจริงโชว์ให้รู้ไปเลยว่าใครเกิดของจริง เอานานนะมาทำเลยจ้าเดี๋ยวอีนี้มันมันต้องโดนตบ อะไรอะแค่เดินมาปะคนนี้แค่เดินมาปะเอาอยู่ดีไม่ว่าดีเอาต้องการอะไรลูกบอกแม่ได้นะตายไปอีดอกอีจันดาแล้วมันลวงเพื่อนฉันแต่เพื่อนฉันทำได้ค่ะไหนอีไหนมันต่อหนูคะดูด้วยค่ะในบ้านใครใช่ค่ะบ้านหนูแต่แม่จะเข้าทำไมอย่ามาซิงหิงจองหองนะคะโอ้ยน้องพี่จะจบค่ะน้องกันบ้านทำไมวะอย่าเก่งค่ะอย่าเก่งกับแม่ค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะเย้เย้บอกแล้วกูเขียนกูเขียนเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็แบบว่ากูแค้น เออก็ถ้าชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายลงคลิปดึกมาก